ในป่า โอ้ พระเวสก็จังได้ขอไว้อีกหนึ่งวัน เพื่อองค์สันได้กัน เพื่อองค์เวสสันดรนั้นสิทำทานครั้งยิ่งใหญ่ เพิ่นนั้นไปบ่หน่อย700แต่ละแนว มีสร้างมานั่นแล้วหัวนมรถดอกมาลี ทั้งท่าตาท่าสีเพิ่นกะทำดอกทาน แล้วจึงพาเมียแก้วมาที่นา
มา นาทีเอ้ย
ใน ป่า
ล่าปูล่ายาพาลูกเข้า
หันประพักไว้นาลาบ้านยานาคง ขึ้นเถิงราชรถแก้วมามิงพาไป
ลูกมา
บ่ท่านไหนพามาขอเพิ่นกาทานโนไปแล้ว
สิพาไปยกโขงพิธีมงคล
เลยได้จำใจเจ้าสาวกินยางทางโบกโอมกนาทียมโอคำจูงสลี คง คอยเดินไปดองดอง
ทนเอาเด้อนาทีเอ้ย
ตกขาพากันยาง ไปนำทางตอนต่อวงกดพุ่นบอนประสงค์ จบลงทางกันนี้ข้าทานี้เพิ่นแป้งใส่ นับได้209กวีขีดเขียนเขียนไผผู้เพียนฟังไว้อานิสงส์สิอยู่ทรง ได้ไปเกิดอยู่กับเมืองฟ้าพิงสวรรค์ หากว่าเป็นมนุษย์นั้นสิมีมากบริวาร
ไปประเวทพาประเทศไป
สร้างสลิงคา รมีหลายอยู่สบายหายหอน
พาลูกไป
พากันบูชาถอดทานาคันในต่างกาว จบแล้วทอนี้มีกันนา แม่เมื่อต่อไป ใส่งามงาม โอ้ยน้องโอ้ยนา
ฟังปัตตประเวทกันที่สี่ สวยเด้ งามเด้
นี่ขยับไปอีกขยับไปอีกขยับไปอีก เนี่ยเดี๋ยวเรามาเลยเรามาเลย ข้ามมาเลยครับข้ามมาเลย
ขอขอบพระคุณพระครูสุวรรณสรานุกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าอาวาสวัดสะทอง นายจตุพลไตรยบุตรผู้อำนวยการโรงเรียนขัตติยวงศา นางสาวสมพิษวังทรัพย์ทวีผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดสะทองและนายทศพลววรโมทนายอำเภอจังหารครับ
For the sixth procession, portion 3, Dana, heartfelt thanks go to the performers and sponsors, Janghan District and Khattiya Wongsa School, with your support and
หัว และกาท่าสาท่าสีอย่างละ700และกาขอไปบำเพ็ญอยู่ป่าหิมพานต์นี่คือเป็นการท่านบารมีครั้งยิ่งใหญ่ก่อนจะพานางมัตตีและบุตรีบุตรากันหาชาลีทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่ไป บำเพ็ญอยู่ในป่าหิมพานต์นี่ถือเป็นกันที่สามค่ะทานนะกัน
อดีตท่าสีและท่าสา